ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมไปแล้ว
ถึงข้างล่างข้างหน้าจะเป็นหาดป่าตอง ไม่ใช่ชะอำนะ
มีด้วยเหรอชามป่าตอง
ไม่ใช่หาดชะอำนะ
โอ้เล่นมุก
ถึงแล้วครับชายหาดป่าตอง
อ๋อเลี้ยวไหน
โอ้โหเลี้ยวซ้ายจ้าโอ้โหสวยไหมจ้า
เลี้ยวนี้ แรดเนี่ยเออว้าว โอ้โห น้ำก็ใสเนาะ
เลยอ่ะ โอ้โห
แต่หาดตรงนี้มันจะน้ำมันจะนิ่งๆนะไม่เหมือน
สวยมากเลยบอกก่อนเลย เสียดายไม่มีทางช้างเผือก น่าจะสวยเลย
ตอนนี้รถหาเสียงเยอะ เขาเรียกอบจกันอยู่อุ้ยนี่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 เขาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
แล้ว
นี่นะครับ ภูเก็ตมาริออตเมอร์ลินบีช
ไปทางไหนอ่ะ
ขึ้นข้างบนเลยดิ ลิมูซีน
รถวี ไอ พี
ลิมูซีนลิมูซีน
<laughs> ไหวหรือเปล่า <laughs> ขึ้นไหวหรือเปล่า
เยอะตัวเข้าไหม ไม่เยอะไป
โอเคโอเค ตอนแรกห้องที่เราได้เป็น Superior ธรรมดาแต่ว่าในตัวที่เราจองมามันจะเป็นแบบอัปเกรดได้
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ เราก็เลยได้
ยัง
อ๋อ
ยังไม่รู้ดูห้องอยู่
อันนี้แก้มขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำเอ่อที่เข้ามาพักกับเรา อันนี้แก้มดูในส่วนของห้องให้อะค่ะ เดี๋ยวแก้มจะอัปเกรดห้องให้นะคะ จากห้องที่จองมาเป็นห้อง Superior เดี๋ยวแก้มอัปเกรดให้เป็นห้อง Premier ที่เป็นห้อง Beach Access ห้องจะอยู่หน้าหาดนะคะเอ่ออยู่ชั้นหนึ่ง
ครับ
อันนี้สามารถเปิดประตูระเบียงค่ะ ข้ามสวนหญ้าไปแล้วก็จะเจอหน้าหาดนะคะ
โอ้ครับ
อ่าจริงๆตอนนี้ค่ะห้องแม่บ้านทำเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวแค่แม่บ้านไป recheck ทุกอย่าง
ได้ครับ
น่าจะไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวแก้มขออนุญาตโทรแจ้งเป็นเบอร์มือถือที่ให้มาแล้วกัน
อ๋อโอเคได้ครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวยังไง
ค่ะ
ได้เลยครับ
รบกวนต้องรอสักครู่เดียวนะ
ได้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
มีอะไรอื่นที่แก้มช่วย
ขอบคุณค่ะ
Access Beach
เหลือไหม ห้องสวยค่ะแก้มมั่นใจว่าต้องชอบห้องแน่ๆยินดีค่ะ
<laughs> มองสวย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เดินไกลจากล็อบบี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ได้เลยครับ
แต่ตรงนั้นมันสะดวกมากเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเอ่อสระว่ายน้ำห้องอาหารแล้วก็อยู่ตรงหน้าทะเล
ค่ะ ค่ะ นี่ถ้าเด็กๆมาต้องชอบแน่เลยเนาะ มีสไลเดอร์
ก็จะมีห้องด้านบน ซึ่งสามารถกระโดดลงสระได้เลย
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ได้นะ เออ แต่ว่าจริงๆ ถ้าที่เนี่ยนะ ถ้าตั้งใจจะมาที่เนี่ย เช่ารถยนต์ หมายถึงมาที่นี่เลยนะ เช่ารถยนต์ไม่ได้เที่ยวในเมืองอะไรนะ เพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างมีระยะทางแล้วมันมันเป็นทางที่ขับรถยนต์ได้ แต่แต่ถ้าในเมืองภูเก็ตอ่ะ มันมันขี่มอเตอร์ไซค์สะดวกกว่า เพราะมันมีที่จอดมี เขาเรียกนะไหล่ทางเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใช้รถยนต์อาจจะลำบาก แต่ถ้ามาที่นี่เลยอ่ะ ตรงมาที่ป่าตองเลยอ่ะ เช่ารถยนต์มาเลยครับแล้วมันก็จะมีสระว่ายน้ำอีกจุดนึง
อืม มันเชื่อมทะลุต่อกันเนาะ
จริงๆแล้วมันเป็นกระจกนะ
<laughs> ตอนแรกตกใจเป็นกระจกว่า เฮ้ย <laughs> ทำไมอ่ะ
กระจกกระจกไง
เอ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> สระว่ายน้ำอีกอันนึง
<laughs> อ๋อ อุ้ย
ก็จะเป็นเหมือนแบบ
ใช่ที่เราเห็นมีคนถ่ายรูปไปเยอะมุมนี้ อ๋อ มันว่ายเชื่อมสระมาได้นี่ไง
อ๋อว่ายมา
ว่ายไหวหรือเปล่า <laughs>
ไหวดิ
เป็นไงบ้างคะ สวยไหม เนี่ยมันจะเป็นเหมือนอ่าวหาดส่วนตัวเลย
เป็นหาดส่วนตัวเลยครับ
คือจริงๆอะป่าตองอะมันจะดูเหมือนแบบเป็นหาดที่แบบคนเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าของที่เนี่ย Merlin Beach มันจะดีตรงที่ว่าเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนอ่าวเวิ้งอ่าวคล้ายๆพัทยาบีชอะไรอย่างงี้เนาะ
เป็นหน้าหาดของตัวเองเลย
มันก็เลยจะทำให้ดูเป็นแบบ private ตรงนั้นมีบาร์ อืม
ข้างหลังยาก
อ่ะ
โอ้โห จุดนี้ก็จะเป็นจุดค็อกเทลบาร์ค็อกเทลซึ่งเดี๋ยวเราจะมา
คืน ตอนนี้มีโปรโมชั่นคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วแถมมี
มี กลางคืน หนึ่งแถมหนึ่ง
voucher ห้าร้อยก็เลยลดได้อีก
ห้าร้อยเนี่ยคือด้วยของโรงแรมเขาให้ห้าร้อยนะคุณก็กินในห้าร้อยอ่ะเกินก็คุณก็จ่ายแต่ว่าห้าร้อยคุณก็ก็ซื้อของกินหนึ่งแถมหนึ่งอีก
อืม ไม่แต่ว่า คือส่วนเกินนะคะถ้าเกิดใครจองกับ เราเที่ยวด้วยกันใช่ไหมส่วนเกินก็คือที่เหลือก็ไปหักส่วนลด
ใช่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคูปองได้อีกนะ
โอ้โหถูกจะแย่คุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มคุ้มเกินคุ้ม แต่ตอนคืนเราค่อยมาดูตรงนี้กัน
ก็มีที่นั่ง สบาย
ชิลเนาะ
ชิลแน่นอน
คีย์การ์ดนะคะ เอาด้านสีน้ำเงินออกข้างนอกนะคะ ตัว M สีแดงอยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดเสียบผิดด้านเดี๋ยวแอร์จะไม่ทำงานนะคะ
อ๋อครับ
เชิญเลยค่ะ ระวังพื้นต่างระดับด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
อ่าค่ะ
เราจะมีน้ำดื่มขวดแก้วเซตให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายต้องการเพิ่มเดี๋ยว
ตัวนี้เป็นห้องอะไรนะคะ บอกนะคะ
ตอนนี้เป็นห้องอ่ะ Premier Beach Access ค่ะ เปิดประตูระเบียงข้ามสนามหญ้าแล้วก็จะเป็นหน้าหาดนะคะ
Premier Beach Access
เดี๋ยวในส่วนของ
อ่า
Wi-Fi ค่ะ เชื่อม Wi-Fi ที่ชื่อ Marriott Guest นะคะ
ครับผม
Username ใช้เป็นเบอร์ห้อง แล้วก็รหัสผ่านใช้เป็นนามสกุลได้เลย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะต้องการอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวติดต่อแก้มก็เลยแก้มทำงานถึงสี่ทุ่มหรือโทรเบอร์ศูนย์ก็ได้ค่ะ สายโอนตรงที่ล็อบบี้นะคะ
นี่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าห้องสปานะคะ รอคิวนวดที่เราได้นวดตัวฟรี นวดไทยนะคะหนึ่งชั่วโมง แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา เราได้ตอนห้าโมงครึ่งนะคะ เลยนั่งรอที่หน้าห้องนวด ฝนตกค่ะ
นั่งเลยนะคะ เป็นนวดเอ่อไทยหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้หญิงอยากจะเปลี่ยนเป็นนวดอโรมาจะต้องเอ่อเพิ่มเพิ่มตังสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เอ่อนวดอโรมาก็คือเป็นนวดไทยแต่ว่าเพิ่มอโรมาหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นนวดอโรมาทั้งตัวค่ะ
อโรมาเลย อันนี้เป็นนวดอโรมานะคะ
อันนี้เป็นกางเกงในนะคะ เดี๋ยวออกไปรอด้านนอก
ค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงใน
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นผ้าห่อตัวนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
เสร็จงานแล้วอ่ะ <laughs> ก็มาว่ายน้ำกันดิ
เมื่อกี้ไปนวดมาสบายมาก
ที่บ้านไม่มีสระว่ายน้ำเหรอ
เฮ้ยมันไม่มันไม่โฟกัสแล้ว มันมืดอ่าอาหารมาแล้ว
อาหารมาแล้ว มีผัดไทย ผัดไทย กุ้งสด จับมาจากทะเลเมื่อกี้ ยำวุ้นเส้น
ค่ะผัดไทยกุ้งสดยำวุ้นเส้นซีฟู้ดแล้วก็สเต๊ะเมอร์ลิน
รวม
เป็น signature
เออก็จะมีหลาย ๆ อย่าง
กุ้งเนื้อไก่
กุ้ง เนื้อไก่ หมู ขนมปัง
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นนะคะ
แตงกวา
อร่อยไหม แต่กุ้งอร่อยนะ ไม่โฟกัสกุ้งเลย
อืม ก็
จิ้มน้ำจิ้ม
ก็อร่อยแต่ว่าไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่ ก็อร่อย
มันเป็นเนื้อแบบไหน
มันเป็นเนื้อออกกระด้างกระด้างหน่อยแต่ไม่ได้
อ๋อ เขาไม่ค่อยได้หมักปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ฉ่ำ
เป็นแบบถ้าเป็นแบบฝรั่งหน่อยอะเนื้อเขาก็จะแบบ
อืม มีกลิ่น
มันจะเป็นแบบว่าเรียวๆหน่อย
อืม เค็มๆหน่อยเหมือนเนื้อเนื้อเค็มเนื้อเค็ม
ยำวุ้นเส้นเป็นไงเมื่อกี้เส้นอาจจะอืดไปหน่อยเราทิ้งไว้นานแล้ว
ๆอืม
แต่ผัดไทยก็โอเคนะคือที่เนี้ยจะเน้นเป็นรสกลางๆหน่อยเนาะให้ต่างชาติกิน
อืม ก็คือรสชาติ
แต่กินได้อร่อย
ถ้ากินได้ไม่ได้แบบอร่อยแบบทีเด็ดอะไรเลยก็โอเคอะกินได้
Captured effortlessly, that's the way it was. Happened so naturally, I did not know it was love.
บี ห้าสองไม่มีใช่ไหมไม่มี บี ห้าสองเราสั่งอันนี้นะตอนนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่หนึ่งแถมหนึ่งไปถ่ายรูปกันไหม
And now we're flying through the stars. I hope this night will last forever.
กินน้ำชมวิวทะเลอืมเห็นไกลๆเปล่าตกหมึกเนี่ยปูสดของจริง
<laughs> ไม่โยนไปปล่อยแล้ว
มันวิ่งเร็วมากเลยนะวิ่งแข่งกับมันเปล่าวิ่งแข่งกับมันได้นะ
ตกใจแล้วมั้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<chuckles>
Good morning นี่ morning ปะเนี่ย นี่กี่โมงละ
อืม นี่เราออกจากห้องพักจะเดินตรงมานี่ก่อนเลยนะ
มาชมวิวทะเล
ค่ะ ก่อนไปทานอาหารเช้าแต่จริง
อากาศดีมากเลยนะ
ๆ คือสายแล้วแหละ
จะบอกว่าอากาศดีมากๆแปดโมงครึ่ง
ตอนนี้เท่าไร แปดโมงครึ่ง
อากาศ
อืม
เย็นๆ น่าหลับอ่ะ
<chuckles> ให้ชมทะเล <clears throat> อันนี้น้ำกำลังแบบทยอยขึ้นเรื่อย ๆ เราถึงจะเล่นได้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันลงอะ มันจะไปติดโขดหินไง นะ พาไปไหน
ไปเร็ว รักรักกล้องยิ่งชีพ
อะ
เออมีคำเตือนนะครับสำหรับคนที่ใช้กล้องนะครับ หน้าจอหลังเรานี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะกระเด็นแม้กระทั่งติ่งหนึ่งก็ไม่ได้นะน้ำทะเลนี่ห้ามเลยกับ
ไม่งั้นเจอค่าซ่อมเท่าไร
กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ห้ามเลยครับ
อืม น้ำมันกำลังขึ้นเรื่อย
ห้ามเลยครับ
ๆ
ครั้งที่แล้วซ่อมไป หลายตังค์อยู่ หมื่นกระจุย อะไรไม่โดนเลยนะแค่มือแบบ เหมือนเคยจับน้ำทะเลมันนิดเดียวแล้วแบบเช็ดแห้งแล้วแล้วแตะหน้าจอช็อตพังเลย หิวเข่าหิวเข่าหิวเข่า เมื่อหางวิวสระน้ำของเรา
แวะตีปิงปองก่อนไหม? ไม่มีลูก มีลูกไหม?
มีมีมีลูกพอไหมพร้อม
อา เดี๋ยว ๆ ตีสักเกม
มีลูกพร้อมไหมพร้อม
เป็นไงคะน้ำ
เย็นร้อน
เฮ้ย ตกลงร้อนหรือเย็น
น้ำเย็นอากาศร้อน
ไหนลงไปให้ดูซิ
แดดร้อน
มีไหม?
เป็นไงบ้างครับ
มัน
<chuckles>
ร่างกายต้องการการปะทะ
เหนื่อยอ่ะ ก็คือเหนื่อยอ่ะ
ปะทะคลื่นยักษ์ สุดยอด อย่างมัน